สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ พามาดูน้องๆไก่นะครับ อายุครบ 4 สัปดาห์แล้วนะครับ ตัวสวย ก็ ตอนนี้ ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าขนใหม่เขา ขึ้นมาแทรกทั้งปีกทั้งอะไรเต็มหมดไปแล้ว ก็ ดูขน ที่หัวเขายังดูแบบ ยังขาวๆอยู่ ยัง ขึ้นไม่เต็ม ครับ ตัวก็มีหางมายาวแล้ว บางตัวก็ยังไม่เลย ตอนนี้ ไก่อายุ 4 สัปดาห์ผมลดเปอร์เซ็นต์อาหารเป็นโปรตีน 20% นะครับ ก็ เพิ่งให้ไป ปกติผมจะลดลงไปโปรตีนเป็น 14% เลยนะครับ แต่ ผมอยากลองดูว่า ถ้าใช้โปรตีน 20% ในความต่างของ ขนาดเขาเนี่ย มันจะยังไง เพราะว่ายังไม่ได้ลองดู เพราะรู้สึกว่าใช้โปรตีน 14% มันจะโตช้านิดนึง ก็เลยจัดไปเลย 20% ก็จะเป็นอาหารของ ไก่เล็ก ไก่บ้านนะครับ ก็ดูขนาดเม็ดนะครับ ก็จะใหญ่ ใหญ่พอควร ก็จะมีราง มีถังอาหารให้1ถัง ก็ วิตามินก็อย่าให้ขาดนะครับ ช่วงนี้ก็ ฟ้าฝน หน้าฝน ส่วนรุ่นที่ ตัวไม่เท่าก็ผมก็จับแยกเลยนะครับ นี่ครับ จับแยก จะดูเล็ก เล็กกว่ารุ่น นั้นไปเยอะเลย ก็จับแยก รุ่นจับแยกนี่ยังให้เป็นโปรตีน 21% นะครับ ก็ยังให้กินไปเรื่อย สักประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ก็จะหยุด เพราะว่าเขาน่าจะโตทัน ก็คงเป็นเพราะ อาหารถังอาหารไม่ครบนะครับ ผมก็ เลยจัดแยกมาสัก 2 สัปดาห์ น่าจะโตทันเพื่อน ต้องคอยดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆแล้วกัน อีกข้อหนึ่งก็คงไม่ไปดูครับ ขนาดคงเท่ากันนะครับ หลังจากย้ายมา อยู่ตรงนี้นะครับก็มีไก่ตายไป1ตัว ไม่ทราบสาเหตุนะครับ มีตาบวมไป1ตัว ก็จับแยกไปเรียบร้อยครับเพื่อป้องกันการเกิด โรคนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูคลิปเยอะนะครับผมก็ต้องเน้นการพูดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ รอเรือ <laughs> ใครคิดว่าผม เปลี่ยนไปก็คงไม่ใช่นะครับก็เผื่อมีเด็กๆนะครับ ทำไมพี่เขาออกเสียงไม่ชัดครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ตัวเล็กนะครับถือว่าตัวเล็กนะ ตัวไม่เท่าเพื่อนเท่าไหร่เพื่อนเขาตัวใหญ่แล้ว ยังไม่ได้จับแยกก็ ครับ ครับผม ไก่ไข่อายุ4 สัปดาห์ก็คลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ครับผม